คุณเกษม บูญจนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง ห่วงและยัง กับ 30,000 คน นะครับ ขอให้ทำเพื่ออนาคตลูกหลานไทย เพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองเท่านั้น เราไม่สามารถที่จะหยุดความโลภของเอกชน ด้วยความโลภของมหาชน เรา ไม่สามารถที่จะหยุด ความเอารัดเอาเปรียบ ด้วยการทำลายล้างมนุษย์ เราไม่สามารถ เห็นความเป็นธรรม โดยที่อยู่เฉยๆ นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทางบ้าน ที่เคารพ ทุกท่าน นะครับ ก็พบกับผม อีกครั้งหนึ่ง สำหรับคืนนี้ นะครับ ผมอยากจะฝาก ถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศเรา ทำการเกษตร หรืออาชีพเกษตรกรรม ที่เราได้ ใช้ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินมาโดยตลอด เพื่อที่จะ สร้างชาติพัฒนาประเทศ ให้เจริญเติบโตเข้าหน้า อย่างมีภูมิคุ้มกัน นะครับ แต่ในขณะเดียวกันณวันนี้ พี่น้องจะเห็น ได้หรือไม่ว่า จะมีกลุ่มนายทุนต่างชาติ ที่เข้ามาแอบแฝง เข้ามา แย่งชิง เอา ผลประโยชน์ของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะ ทรัพยากรธรรมชาติ ที่เรามีมากมายมหาศาล ที่อยู่ใต้พื้นที่ทำการเกษตรของเรา พี่น้องที่เคารพ โดยเฉพาะ ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ ที่เรามี ปิโตรเลียมหรือน้ำมันดิบ นะครับมากมายมหาศาลอย่างที่ท่านอาจารย์ได้พูดไปเมื่อตะกี้ นะครับว่า ประเทศเราไม่ใช่เป็นประเทศที่ยากจน นะโดยมุมมองต่างชาตินะครับ ประเทศเรา ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร่ำรวย แต่ต้องถามกลับ นะครับว่าแล้ววันนี้ทำไมคนไทยจึงยากจน คืนก่อนผมก็ได้พูดถึงการแก้ปัญหาความยากจนนะครับ ที่มีนักวิชาการนักวิชาเกิน นักวิชากิน ทำมาหลายครั้งหลายปี นะครับแต่ก็ ไม่พ้นความยากจนสักที พี่น้องที่เคารพ วันนี้ประเด็นการปฏิรูปประเทศไทย เราจำเป็นที่จะต้องหยิบเอามาพูดคุย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่ออยากจะ ให้พี่น้อง ได้เพิ่มการตื่นรู้ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราต้องยอมรับนะครับว่า ในขณะนี้ พี่น้องประชาชนตื่นรู้พอสมควร นะครับ แต่ก็ ไม่เพียงพอที่จะเอาชนะมารร้าย หรือเอาชนะทุนสามานที่กำลังจะ กลืนกินประเทศไทยรวมไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคน ความจน มันจนกระจาย ในวันนี้ แต่ความรวย มันรวยกระจุกอยู่เฉพาะ คนที่มีอำนาจ คนที่มีบทบาท ทางการเมือง นะครับ พี่น้องที่เคารพ วันนี้คนไทย ต้องใช้น้ำมันแพงมหาศาล ทำไมคนไทยถึงต้องใช้น้ำมันแพง นะครับ ในขณะที่ประเทศไทย ส่งออกน้ำมันดิบ เฉพาะเดือนมกราคม ถึง 2,014,195 บาร์เรล หรือ ถ้าเทียบเท่านะครับ เดือนหนึ่ง เฉลี่ยประมาณ 300,000 บาร์เรล เฉลี่ยนะครับ บาร์เรลหนึ่ง อาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า159 ลิตร พี่น้องที่เคารพ คนไทยใช้น้ำมันทั้งประเทศ 700,000 กว่าบาร์เรล นะครับ แล้วมันส่งออก ถึง2 ล้าน กว่าบาร์เรลต่อ1 เดือน แล้วคนไทยก็ต้องใช้น้ำมันแพง แล้วคนไทยทำไมต้อง ได้รับข้อมูลคำว่า นำเข้าน้ำมันดิบในประเทศไทย นะครับ เดือนกุมภาพันธ์พี่น้องที่เคารพ ส่งออกน้ำมันดิบ 1,800,000 กว่าบาร์เรล นะครับ เดือนมีนาคมครับ 700,000 กว่าบาร์เรล ส่งออกนะครับส่งออก เดือนเมษายน 1,400,000 กว่าบาร์เรล และก็เดือนพฤษภาคม รวมแล้ว มูลค่าส่งออกน้ำมันดิบ 6,200 ล้าน กว่าบาทนะครับ นี่คือ ผลประโยชน์มหาศาล ของกระทรวงพลังงาน ของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับเอกสารนี้ผมไม่ได้ทำขึ้นมาเองนะครับ เอกสารนี้เป็นเอกสารทางราชการของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ที่ พูด ในกระบวนการ ผลประโยชน์ด้วยกันแต่ทำไมคนไทยไม่รู้ ทำไมเราจึงไม่ทราบ ผมจึงได้นึกว่าวันนี้ เกษตรกร จึงยากจน เกษตรกร ที่ทำอาชีพทางการเกษตร ไม่มี ราคาของพืชผลทางการเกษตรไม่มีใครแก้ปัญหาให้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกกระผมได้ต่อสู้เรื่องยางพาราและปาล์มน้ำมัน เห็นไหมครับ เขาแก้ปัญหาให้เราโดยที่เราเรียกร้องเรื่องราคายางราคาปาล์มน้ำมัน เขาให้เราเป็นวัตถุระเบิด M79 M16 XK และ ปืนสั้นปืนพกสั้น เห็นไหมพี่น้องที่เต็นท์ สี่แยกจปร.ที่เอามาเรียงรายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับว่านี่คือผลงานของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ที่ให้เราเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม นะครับ ข้อมูลเหล่านี้ที่ผมให้ที่ผมกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับ ของปีพ.ศ. 2555 นะครับ เดี๋ยวคืนหลังผมจะเอาของพ.ศ. 2556 มาบอกในช่วง สั้นๆ 4-5 เดือนที่เขา แย่งชิงทรัพยากรของเราไป นะครับเรามีมูลค่า ถ้าเทียบเอามาพัฒนาประเทศชาตินะครับ มันเปรียบเทียบเหมือนภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ นะครับแต่วันนี้ ภาษีที่เรียกเก็บ จากพี่น้องคนไทย ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แสดงว่าการที่มีมูลค่าการส่งออกทรัพยากรของพี่น้องประชาชนคนไทย หรือ การส่งออกน้ำมันดิบ ไปอยู่ในกระเป๋าของนักการเมืองและ ข้าราชการประจำในกระทรวงใช่หรือไม่ พี่น้องที่เคารพ วันนี้ทำไมนายพงศักดิ์รัตนพงษ์ไพศาล ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พยายาม ที่จะขึ้นราคาแก๊สหุงต้ม พี่น้องที่เคารพ แก๊สหุงต้ม หรือแก๊ส LPG เนี่ย ทุกครอบครัวใช้ใช่หรือไม่ แต่รัฐมนตรีที่ เราคิดว่าเป็นตัวแทนในคณะบริหารประเทศชาติ หรือ เป็น ผู้บริหาร ผลประโยชน์พี่น้องประชาชน กลับกลายเป็น ผู้บริหารผลประโยชน์ ของพวกพ้อง ของ ญาติสนิทมิตรสหายของนักการเมืองใช่หรือไม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ นักการเมืองทุกคน มีหุ้นอยู่ในบริษัท เจาะน้ำมันทุกคนครับพี่น้อง นี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นที่จะต้องออกมาย้ำ หลายท่าน ที่ เห็นผมพูดเรื่องพลังงาน แล้วมีคำอุทานออกมาว่าเอ้าแล้วไหนว่าสู้เรื่องเกษตรกรรมเรื่องเกษตรกรเรื่องพืชผลทางการเกษตรแล้วดันมาพูดพลังงานได้อย่างไร นะครับผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องที่เคารพนะครับว่า ถามว่าวันนี้ถ้าเราไม่มีพลังงานแล้วเราจะทำการเกษตรได้หรือไม่ ผมเชื่อนะครับว่า พลังงาน เป็นต้นทุนการผลิตทุกๆอย่าง วันนี้ ไปกรีดยาง ไม่มีใครที่จะเดินไปครับ ต้องใช้รถ จักรยานหรือรถยนต์ นะครับการเอาน้ำยางกลับมาเพื่อเอาไปขาย เราก็ต้องใช้รถไม่มีใครหาบ ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องย้ำนะครับว่า พลังงานเป็นเรื่องสำคัญที่สุด สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยในขณะนี้ พี่น้องที่เคารพ พื้นที่เกษตรวันนี้กำลังจะถูกแย่ง โดยนักลงทุน โดยนายทุน ที่เข้ามาเป็นผู้มีอำนาจที่จะงุบพื้นที่ เมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมาพี่น้องจำได้ไหมครับว่า มีข่าว ว่านายทุน ต่างชาติเข้ามาซื้อที่นา ในประเทศไทยมาเช่าที่นาในประเทศไทย ถามว่า เขาเช่าที่นา เขาทำนาใช่หรือไม่ แต่สำหรับผมนะครับผมไม่คิด ว่าเขาเช่าที่นาแล้วมาทำนาและเอาข้าวกลับไปประเทศเขา แต่ผมคิดว่า ในพื้นที่นาเหล่านั้นที่ นักลงทุนต่างชาติเข้ามาเช่าซื้อหรือเข้ามาซื้อ มันเป็นพื้นที่ที่มีน้ำมันมหาศาล เป็นแอ่งน้ำมันมหาศาล โดยเฉพาะที่จังหวัดสุพรรณบุรี พี่น้องเชื่อไหมครับว่าสุพรรณบุรีเนี่ยมีบ่อน้ำมัน สุพรรณบุรีมีกี่บ่อ พี่น้องรู้ไหมครับ และต้องถามกลับไปว่าวันนี้คนจังหวัดสุพรรณบุรี หายจนแล้วหรือยัง หรือ ยังใช้น้ำมัน2 ลิตรร้อยเหมือนกับผมอยู่ที่อยู่ภาคใต้ พื้นที่ ทุกตารางนิ้วในประเทศไทย มีน้ำมันทั้งหมดมีปิโตรเลียมที่อยู่พื้นที่ใต้ดินทั้งหมด แล้วแต่พื้นที่นั้นจะลึกหรือว่าตื้น ปีพ.ศ. 2550 การเปิดสัมปทานครั้งที่ 20 ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่สัมปทาน ติด3จังหวัด รวมแล้ว4ล้านกว่าไร่4ล้าน8แสนกว่าไร่นะ ยังไม่มากก็ได้5ล้าน ได้ ค่าสัมปทาน เท่าไหร่พี่น้อง4ล้านกว่าไร่ ได้ค่าสัมปทานแค่ 20,000 บาท เห็นไหมครับ แล้ว เขากำลังจะเจาะ สำรวจ นะครับคำว่าเจาะสำรวจเนี่ย นั่นเป็นข้ออ้างที่เขาใช้กับประชาชนในพื้นที่ แต่แท้ที่จริง ในพื้นที่4ล้านกว่าไร่เนี่ย มีน้ำมัน ไม่ต่ำกว่า 30,000 บาร์เรลครับ เขารู้แล้ว ว่ามีน้ำมันเท่าไหร่ แล้วยังไม่คิด ที่เป็นชั้นหินดินดาน ซึ่งเป็นน้ำมันในอนาคตซึ่งเป็นปิโตรเลียมในอนาคต กำลังจะเอาขึ้นมาด้วย รวมแล้วมากกว่า 300,000 บาร์เรล นี่เป็นเหตุที่ทำให้คนจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะ พี่ สุภาคชเวช ที่ตำบลบางออนพี่น้องไปสืบถามได้เลยครับ พี่สุภามีสวนยางอยู่40กว่าไร่ ถูกบังคับให้โค่นยางทิ้ง เพราะอะไรครับเพราะเขาเริ่มโครงการขนาดใหญ่ ขึ้นมาในพื้นที่นั้น โดยที่มีบริษัทของนายบรรหารศิลปอาชาเป็นผู้ประมูลได้ในวงเงิน 3,000 ล้านบาท แล้วโค่นบังคับให้เขาไปเอาค่าเวรคืนต้นยาง ทั้งที่อาชีพของคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีของคนใต้คือการทำสวนยาง ผม กราบเรียนกับพี่น้องมาโดยตลอดนะครับว่าเราลุกขึ้น มาต่อสู้ เรื่อง ปากเรื่องท้องเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรและเรื่องอาชีพของพี่น้องคนใต้ เรา ประกาศตนเลยครับว่าเราจะไม่ทรยศกับพี่น้องเกษตรกรโดยเด็ดขาด เราจะต่อสู้จนกว่าชนะ ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ ตายแล้วไป แต่ผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าคนเราจะตายง่ายๆอย่างน้อยๆในขณะที่เรายังไม่ตายในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราคงจะไม่อยู่เฉยๆนั่นคือสิ่งที่เราได้ที่ผมกล่าวข้างต้นเมื่อกี้ว่าเรา เรียกร้องความเป็นธรรมเราต้องการความเป็นธรรม แต่เรานั่งอยู่เฉยๆมันคงเป็นไปไม่ได้ เราต้องลุกขึ้นจึงขอกราบเรียนกับพี่น้อง ทั่วทั้งประเทศนะครับ ว่าวันนี้ เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับว่าวันที่ 13 เราจะ ดำเนินการปิดเมืองนะครับปิดกรุงเทพ นั่นคือสัญญาณบ่งบอกให้พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศโดยเฉพาะภาคใต้ที่เป็นภาคอันตรายที่สุดในวันนี้ ต้องลุกขึ้นออกมา ลุกขึ้นมา และลุกขึ้นมาเพื่อร่วม กับการปฏิรูปประเทศไทยของกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ ผมกล่าวย้ำนะครับว่า เราจะมาวันที่12 13 หรือ 11 คงจะเป็นไปไม่ได้ พี่น้องรู้ใช่ไหมครับว่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นจังหวัดที่มีอันดับหนึ่งที่วางตะปูเรือใบมากที่สุด เพราะฉะนั้นต้องกราบเรียนกับพี่น้องภาคใต้ ต้องขึ้นมาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ทยอยกันขึ้นมา แต่มีคนจังหวัดสงขลา จังหวัดสุราษฎร์ จังหวัดพังงา บอกว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจดักตรงไหน จะแวะไปรับที่โรงพักแล้วเอาขึ้นมาทั้งโรงพัก ถ้า มีตะปูเรือใบรถไม่สามารถมาได้ เขาก็ใช้ตรงนั้นเป็นเวทีเพื่อปฏิรูปประเทศไทยปิดเมือง นี่ พี่น้องภาคใต้ ผมเชื่อครับว่าวันนี้ พี่น้องภาคใต้จะต้องพร้อมกันออกมา และออกมาอยู่ในพื้นที่เมืองหลวงของเราเพื่อที่จะปฏิรูปประเทศไทยเพื่อที่จะปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นคนไทยให้พ้นมือมาร ทรราช ขอบคุณมากครับ